ครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงสนามซ้อมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมของเพื่อจะมารดน้ำดำหัวพี่ๆเขากันนะครับ ลุย
ไปครับไป
ของอยู่ไหน
ซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อเสื้อมาให้ครับ
ซื้อ เสื้อครับ ซื้อให้พีเตอร์กับฟิลิปครับ
สองคนครับที่ต้องใส่
แล้วก็
นี่ของค็อปเตอร์
มีของพี่เล่ด้วยครับ ฟิลิป what you want?
ฟิลิป what color?
What color? โอเคอันนี้พี่เล่นะ
โอเค
you give to พี่เล่
You give to พี่เล่
give to พี่เล่นะ ผมได้อีกคนนึงแล้วครับ ที่ใส่เสื้อสงกรานต์พี่มาร์คสวัสดีครับ
โอเค
ขอยืมหน่อยพี่
มามามา
ซื้อมาให้
เร็วเอ้า
ถ่ายรายการแป๊บเดียว
ดีๆ เอาเร็วๆ
รายการอะไร เฮ้ย
นี่ดีครับ
Yes, I teach him.
โอ้ยยี่หนาเตอะเลย
ฟิลิป เอ้ย
ดูดิ
นี่ ฟิลิป come here.
Yeah, come here เร็ว
Yes, Thailand.
I can't buy you.
Yes, wait me before.
มาพี่วัดมานิดนึง
โอเค โอเค ไม่เละไม่เละ ไม่เละไม่เละ ไอเดียไอเดีย
มาพี่มา
อันนี้
ขออนุญาตขออนุญาต
โอเคนะ
นี่เลยพี่มาขออนุญาตเร็วเร็วเร็ว
ผมขอน้องมึงดิ
อ้าวก็เลย
เร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเคโอเคโอเคนิดเดียวนิดเดียวพี่
แลกกัน แลกกันสิแลกกัน อะไรพี่ชาย อะไรพี่ชายไอเดีย
โอเค
พุท
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
Today
เวลาที่ออเดอร์เขาโอเค
พี่เก่ง birthday นะ today
I know I know.
โอเค
รู้แล้วรู้แล้ว
ไป
ต่อ มาครับ Welcome
ใครก็ได้
Welcome
คนละน้ำต้องหัวฟิว
ใครก็ได
โอเค
you do you do.
้
โอเค โอเค
เบาเบา โบไม่ต้องเย็นขนาดนั้น ไม่ต้องเย็นขนาดนั้นน้อง
มานี่พี่ฟิลิป
Sit down, sit down.
Sit down, sit down. โอเค
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ ครับพี่แจ็ค
Let's go.
โปรตีเน็ตที่ดีสุดในไทย
รีบกันยาวแมน
โอเคมา
แล้วคนอื่นออกมาก่อนนี้ตั้งเยอะตั้งแยะใครก็ได้ครับ Happy New Year Thailand ครับ
ครับ
เจริญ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 ไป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 
ครับ
พี่เจครับ
พี่เชนนี่ว่ะเออ
ขอรดน้ำดำหัวหน่อยครับ
ใครเอาใครพี่เจเหรอมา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 
ทำไมอุปกรณ์เยอะจังอะ ดู70แล้วไม่เอา
ผมบอกแป้งพี่เจด้วย
เฮ้ย โอเค
มีความสุขมากๆเด้อ
ครับ
ไม่เจ็บไม่จน
ครับ
เฮง
ครับ
Thailand New Year Happy New Year Thailand
Happy New Year Thailand
ไอเทคพี่เลย เอา
เร็ว
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ครับ พี่นิวครับ
ขอบคุณครับ
โตแล้ว
พอแล้ว เดี๋ยวพี่30พี่
โอเค
พี่จือก่อนครับ Thai New Year
No, you first.
Happy New Year ครับ Happy Thai New Year
Hand เนี่ย เอาดิโบดิเออกล้าเปล่า เออ hand เนี่ย
มึงไม่ใช่คนไทยอ่ะ
โอเค
Good luck for the season. มา
ครับ
โชคดีโชคดี
ครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับ
แม่ขออนุญาตครับ
พี่แบร์สวัสดีครับ
พี่เบิร์ดครับ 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 นี่พี่ลิฟนะโมตัสสะ
ครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ ครับ
Happy Thai New Year ครับ
Happy Thai New Year.
This hand like this.
You hand like this.
You wash your hands and you wish us luck, okay?
Yes, like this.
It's like
No, no.
<laughs> Yeah, like this.
Yeah.
Okay.
Yeah.
And then you wish luck us because younger always, I don't know.
Hey, good luck.
Yeah.
ขอบคุณครับ
Thank you.
Yes, and little bit.
And you have to wish us luck.
Yeah.
Like this?
No, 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 no.
No, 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 <laughs> Only one.
Only.
Okay.
สวัสดีครับ
Thank you.
เดียวดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย โอเค นิดหน่อยนิดหน่อย
มามุดมามุดมามุด
อามุด
Happy Thai New Year ครับ
เฮ้ยชุน
เฮ้ย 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 Come.
Like this.
Wash your hands.
Like this. No, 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 no. Only like this.
Yeah.
A little bit. Yeah.
Then you have to wish us luck.
Yeah.
I wish you all luck, my friend.
Thank you, thank you.
To put little bit like this.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay, thank you.
สวัสดีครับ
เฮ้ยไป
พี่โป๊ก
ไม่เอาไป
เร็วแป๊บเดียวเอ
ไม่เอาเสื้อผ้ามันเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อก่อนออกไปก่อน
ง อ่ะเปลี่ยนเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องถ่ายอยู่เปลี่ยนโป๊ยไป
ดีปีใหม่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
นะ
มือครับมือ
ความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเค
อันนี้ดีกว่าโอเค มาพี่บอกขอมือหน่อยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมครับโอเค
เป็นเด็กดีนะโอ้โห
ไม่เหรอนิดเดียวพี่มานิดหน่อยผมขอด้วยพี่แบบพี่รักพี่ชายที่รักผม
รักที่สุดเลยคนนี้
รักจัดนะพี่
เอา
เอา
ไม่เต็มที่เลย
มือมาเร็วเย่มาครับอวยพรอวยพร
โชคดีโชคดีเวียน
ขอบคุณครับ
ครับก็อันนี้ก็ทำประเพณีไทยรดน้ำดำหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไปไหนมาไหนขอให้มีสติ ขับรถก็มีสติตลอดเวลาครับ เมาไม่ขับ
นะครับ
ครับกับแท็กซี่ครับผมเที่ยวสงกรานต์เสร็จก็มี match day ใหญ่นะครับผมทรูแบงคอกพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ก็เชิญมาชมมาเชียร์กันได้ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ